กินมาม่าออเรนทอลรสชีสซีโกชูจังกันจ้าทุกคนนี่วันนี้เราได้มาม่าที่ออกมาใหม่นะคะ แบบแห้งนะคะ ทุกคนเนี่ย ต้มปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคนดูสีมันดิ สีมันน่าจะเผ็ดน่าดูเลยนะทุกคน อืม เดี๋ยวเราจะมา กินกันเลยค่ะทุกคน สายมาม่านะคะ ห้ามพลาดนะ อะไรที่ออกมาใหม่ทุกคน อืม อืม เผ็ดทุกคน รสชาติเผ็ดออกหวานหวานนัวนัวชีสหอมชีส มีแต่แบบเป็นคัพนะทุกคนรสชาติเนี้ย แต่วันนี้เราจะมากินกับ ขนมจีบหมูไข่เค็มที่ออกมาใหม่จ้าจากเซเว่น ทุกคน ต้องกินคู่กัน เผ็ดมากทุกคน ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อร่อย น่าจะเป็นความเผ็ดจากไอ โคโกชูจังนี่แหละ เกาหลีอะซอสอะ อันนี้ออกใหม่ทุกคนขนมจีบหมูไข่เค็ม เข้ากันดีอะทุกคน อร่อย เขามีออกหลายรสชาติแล้วนะทุกคน ใครที่อยากกินรสไหนก็ไปหาซื้อกินกันได้ เส้นของเขาจะมีความนุ่มทุกคนของออเรนทอนอ่ะ เส้นนุ่มอยู่แล้ว ทุกคนเผ็ดมาก แต่ว่าอร่อย ไปหามากินกันได้นะทุกคน ถ้าใครอยากกินแบบเราเนี่ย นี่ทุกคน ออเรนทอนรสชีสซีโกชูจัง ไปหาซื้อกินกันได้นะจ้า